ครับก็สวัสดีเช่นเคยนะครับทุกคน พอดีนะครับที่ คลิปก่อนที่ผมลงนะครับ ก็ว่าจะลงปลูกผักบุ้งตรงนี้นะครับ ทีนี้ นะครับ พอช่วงเย็นผมจะลงปลูกนะครับ วันนี้นะครับ ทีนี้ผม ผลพลอยได้นะครับ คือตรงนี้มันเป็นที่ปลูกผักบุ้งเก่า ทีนี้พอน้ำมันแห้งมันแล้ง นะครับ ตอนนั้นผมได้ทำการ คือเปิดสายน้ำหยด จะเอาเมล็ดพันธุ์ ทีนี้ไม่มีเวลาเก็บนะครับ พอเราไถกลบนะครับ ทีนี้เมล็ดพันธุ์มันได้งอกขึ้นมานะครับ ก็ ถือว่าเป็น ผลพลอยได้นะครับ ผมก็เคยไปสั่งในเพจหนึ่งนะครับ สั่งเมล็ดผักบุ้งแก้วมานะครับ แต่ตอนนี้เมล็ดผักบุ้งแท้ผักบุ้งแก้วแท้นะครับ ก็คือตอนแรกผมจะขึงเชือกแล้วนะครับ พอดีเดินไปสังเกตดูนะมันงอกเต็มเลยนะครับ ก็คือถ่ายได้ประมาณสัก 2-3 3 วัน 4 วันนี่แหละประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมเห็นเมล็ดมันแตกงอกมานะครับ ทีนี้ ผมจะ ดึงเป็นแนวปลูกเป็นแถวแถว ห่างๆนะครับ ทีนี้ไว้ให้ตัวนี้มันเกิดนะครับ ถือว่าเป็นผลพลอยได้ดีไม่ดีผมอาจจะ ไม่ปลูกทั้งหมดก็คือจะ เอาพันธุ์ตัวที่มันงอกเนี่ยนะครับ ให้มันเต็มเนี่ยเห็นสังเกตนะครับเพื่อนๆบางต้นกำลังแทงมาเลยนะครับเนี่ยแต่บางต้นอ่ะโตเยอะกว่านี้อีกนี่นะสังเกตเลยนะครับเพื่อนๆดู มันเป็นผักบุ้งแก้วทั้งหมดเลยอันนี้รอยอันนี้ไม่ใช่นะครับรอยหมานะครับ มันวิ่งมานี่นะครับ แล้วฝั่งนู้นออกเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู น่าจะไม่เห็นนะครับ มันยังเล็กอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเดิน ให้ดูนะครับ ก็คือมันจะ งอกเหมือนเราหว่านเลยนะครับ เนี่ยฝั่งนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ ที่ เดี๋ยวผม จะปลูกแค่ตรงไหนที่มันเป็น ที่มันไม่ค่อยงอกนะครับ เพราะว่า ฝั่งนี้ที่เป็นดินที่ดันมาช่วยด้วย ตรงนี้จะไม่ค่อยงอกนะครับ เพราะน้ำมันขังตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะเน้นปลูกตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ส่วนฝั่งนี้สังเกตนะครับเพื่อนๆดู นะครับ ดูครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนกล้อง นี่ครับ เต็มเหมือนละหวานเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เต็มพื้นไปนู่นเลยนะครับ นี่ ดูครับ นี่ครับ คือนี่คือเป็นนี่เป็นแถวไปนู่นเลยนะครับ ดีไม่ดีผมอาจจะไม่ต้องปลูกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรอให้ตัวนี้โตนะครับ ก็เอาปุ๋ยมา หว่านได้เลยนะครับ ดูมันเต็มทั้งแปลงแล้วนะครับ เดี๋ยว เวลานี้เราค่อย เขาเรียกอะไรแบบ เราจะถอนมา ให้มันเดินเป็น ให้ยาวก่อนแล้วเราก็จะทำการตัดแล้วมาชำให้รากออกแล้วเรามาปลูกแซมเป็นร่องเป็นร่องเป็นแถวเป็นแนวให้มันเป็นระเบียบนะครับเราทำแบบนั้นก็ได้นะครับคือเราจะได้ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับคือตอนนี้มันเป็นผลพลอยได้นะครับตอนแรกผมคิดว่ามันไม่น่าจะงอกนะครับ เมล็ดพันธุ์ที่ โอ้สิเว้าจังไดเนาะภาษาลาวคือสิจงไว้จงเฮ็ดเมล็ดพันธุ์นะครับ ตอนนี้มันได้ผลจริงๆนะครับเดี๋ยวปีหน้าผมก็จะ ถ้ามันจะสิ้นอายุไขของมันนะครับผมก็จะไว้แบบนี้นะครับก็คือจะให้ มันแตกเป็นเมล็ดให้มันออกดอกแล้วเป็นเมล็ดถ้าเราแบบจะโละนะครับ แล้วเราก็ทำการไปปลูกแปลงใหม่ตัวนี้จะไว้แบบนี้นะครับก็คือ ลองดูแล้วนะครับก็ work เหมือนกันนะครับ นี่นะครับก็คือโอ้ย้อนแสงนะครับฝั่งนี้ก็งอกเยอะเหมือนกันนะครับแต่มันตอนนี้ผมเดินกลับนะครับย้อนแสง งอกเยอะเหมือนกันนะครับนี่ ดูเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ เต็มเลยนะครับเหมือนละวัน ผักบุ้งในที่เราทำแปลงเกษตรเหมือนสมัยเรียนนะครับ นี่นะครับเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราปลูกแค่ ก็คือปลูกเอาเป็นแนวนิดๆนะครับตัวนี้จะเอา น่าจะเติมน้ำเอาเลยนะครับผมจะไม่ อะไรล่ะ ไม่ได้ใช้สปริงเกอร์นะครับ แต่ถ้าตอนแรกอ่ะเราสามารถใช้รถเป็นรถ สายยางให้มันเจริญเติบโตได้นะครับ ให้มันยาวสัก ศอกหนึ่งนะครับเราก็ตัดไปแช่น้ำให้รากมันเดินแล้วก็เอามาปลูก นะครับมันจะได้เลื้อยยาวนะครับแต่ถ้าเราเอาถอนเป็นรากมาปลูก มันจะแตกแขนงเลยก็แบบนั้นก็ดีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับก็ฝากด้วยนะครับนี่นะครับถ้าทุกคนทำแปลงผักบุ้งนะครับ สามารถเก็บ เราไม่ต้องเก็บเมล็ดพันธุ์แบบเก็บไปใส่กระป๋องใส่ขวดโหลไปตากนะครับเราสามารถ เปิดน้ำออกนะครับถ้ามันออกดอกแล้วออกเมล็ดพันธุ์แล้วนะครับเราสามารถถ่ายน้ำออกในแปลงนะครับทีนี้ เราก็ปล่อยไว้นะครับ เหมือนเราตากไปในตัวนะครับแต่ถ้า โดนฝนบ่อยนะครับเหมือนภาคกลางภาคอะไรโดนฝนบ่อยนะครับ ควรเก็บเมล็ดพันธุ์นะครับ ช่วงที่หน้าแล้งนะครับส่วนบ้านภาคอีสานบ้านผมนะครับ มันจะช่วงหน้าแล้งฝนจะไม่มีนะครับก็ จะมาตก ช่วงหน้าฝนเลยทีเดียวปุ๊บแล้วก็ มันจะงอกแบบนี้มาเลยนะครับแต่ถ้าโดนฝนบ่อยๆมันก็เป็นเชื้อราเน่าเสียนะครับเราสามารถ เก็บมาไว้แล้วก็หว่านเอาก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้ผมไถรอบเดียวนะครับผมไม่ได้มาตี ไม่ได้ใช้ลอตเตอรี่มาตีนะก็คือไถรอบเดียวนะครับ คือตอนนี้ผลพลอยได้เดี๋ยวก็ลองติดตามดูนะครับเพื่อนๆว่า ผลที่เราคล้ายๆเหมือนหว่านเมล็ดเนี่ยมันจะ work แค่ไหนนะครับ ก็รอติดตามกันดูนะครับ มันก็จะมีพวกต้นพันธุ์ที่ ผมเอาไมโครมาขูดมันก็จะมีเนี่ยที่มันงอกมาข้างๆแดนแบบนี้นะครับ นะฝั่งนั้นก็จะมีติดมีงอกอยู่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ เนี่ยสามารถเก็บไปรับประทาน ใส่มาม่าเนี่ยสวยนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถปลูกได้แล้วครับนี่แค่นี้เนี่ยเห็นไหมรากออกแล้ว ตัดตรงนี้นะครับ ไปปลูกได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดไปปลูกนะครับเนี่ยนะฮะ มันก็จะมีนะครับ ตรงไหนที่นี่นู่นตลอดนะครับ ที่ผม ขูดออกมานี่ฝั่งนี้ก็มีนะครับ เป็นผักบุ้งแก้วมันเป็นแท้นะครับ ที่ผมไม่อยากเสียพันธุ์ตัวนี้ไปนะครับนี่นะครับ นี่รากเดินแล้วนะครับ นี่ สามารถตัดไปปลูกได้แล้วนะครับ นู่นครับไปถึงโน่นนะครับนู่นตัวนั้นก็เลื้อยลงละนู่นนะ เห็นไหมครับ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยว ขอไป หุงข้าวไว้นะครับช่วงเย็นแล้วนะครับวันนี้อากาศประมาณสัก บ่าย 3กว่าแล้วนะครับนี่นะครับแดดประมาณนี้ ที่บ้านสวนนะครับ ตอนนี้ลูกๆ <laughs> เด็กๆเขายังไม่มากันนะครับ ก็ ฝากติดตามดูผลงานนะครับวันนี้เดี๋ยวจะลงปลูกไอ้ตัวที่ ผมถ่ายให้ดูคลิปก่อนนะครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ลงหม้อปรุงเครื่องแซ่บๆให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่องสวนเกษตร หงาแม็กโฮซิ่ง ลิงข่วนรวมคลิปขอกราบคำว่าสวัสดีครับผม